สวัสดีครับผมวันนี้จะมานำเสนอรถไถเก่าญี่ปุ่นอีกแล้วครับผมมาใหม่ครับผมเพิ่งมาเลยเพิ่งออกจากตู้มาเลยครับผม ประกอบเรียบร้อยนี่จะเป็นคูโบต้า L2202 เพลาเดียวนะครับนี่เป็นเพลาเดียวรถชั่วโมงน้อยๆคันนี้ รถแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองครับนี่สภาพเก่าญี่ปุ่น มาจากสภาพญี่ปุ่นอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่จะมืดๆหน่อย พอรถเพิ่งมาถึง มีมาสองคันคันนี้เป็น TL 1,900ครับ พวงมาลัย power 2เพลาคันนี้ นี่สีญี่ปุ่นนะพี่เป็นสีเทา นี่สภาพยังไม่ได้ล้างนะมันก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมล้างแล้วก็ว่าอีกทีนึง เดี๋ยวให้ดูให้ชมกันก่อนครับ รถพวกนี้ชั่วโมงตัวนี้ 1,000 เห็นไหมเนาะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ 1,113 ชั่วโมง คันนี้นะ เพลาเดียว20แรง คันนี้19แรงครับ19แรง คันนี้ชั่วโมง 1,231 ชั่วโมง ใช้งานได้ปกติหมดครับอันนี้เป็นสีเดิม สีเดิมครับสีจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอล้างอีกทีนึงครับ อันนี้เป็นสีเทาเลยนะ มาจากญี่ปุ่นเลยครับ เป็นสีเทามาจากญี่ปุ่นเลย นี่ มาใหม่2คัน ครับผม อัปเดตกันให้ชมครับ ราคาเบาๆเช่นเคยครับ ราคาเบาๆครับ ราคาเบาๆเช่นเคย ไอ้ TL นี้ TL 19นี่จะเปิดอยู่ที่ 115,000 บาท 115,000 บาท ก็ คูโบต้า L 222002คันนี้20แรงนี้จะเปิดอยู่ที่ 98,000 ครับ 98,000 บาท 98,000 บาท เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจหาไว้ใช้งาน รถสวยๆรถสวยพี่เดี๋ยวดูตอนเก็บงานตอนล้างอีกทีนึงกัน นี่ผมมาลงให้ชมกันครับนี่เข้ามาใหม่ครับเก่าญี่ปุ่นแท้แน่นอนครับนี่ เก่าญี่ปุ่นแท้แน่นอนครับมีภาษาญี่ปุ่นอยู่เลยเนี่ย ไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยครับรถเพิ่งมาเลย เดี๋ยวผมจะไล่เช็คระบบไฟอีกทีนึงล้างเก็บงานแล้วก็เดี๋ยวจะลงให้ชมอีกทีนึงครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ